Hello everyone, in this video we are going to practice listening and speaking in Unit 2. You can scan this QR code and practice listening carefully. Okay, let's get started. เราไปฝึกฟังกันเลยค่ะ
Unit 2. It is more interesting. First try. Look, listen, and read. At the playground.
I am Kate. I am at the playground. I have a brother. His name is Nick. He is shorter than me. He enjoys riding a bike. But I enjoy playing in the sandpit. It is more fun. I can make lots of things, such as sand castles, and I can write on the sand too. I have a sister. Her name is Carol. She is younger than me. She likes to play on the swing. It is fun too. I have two best friends, Lisa and Alex. I am younger than them. They like going up and down on the seesaw. Let's go play on the seesaw with them.
Okay, after listening, let's practice reading at the playground. คราวนี้เรามาฝึกทักษะการอ่านกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนหยิบดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ คอยจดคำศัพท์ลงไปในหนังสือของนักเรียนค่ะ เพื่อที่จะจำคำศัพท์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ Let's get started. Look, listen and read. Look ก็คือมองดูนะคะ Listen listen เราฝึกทักษะการฟังไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเรา listen ใช่ไหมคะ ต่อไป read read ก็คือเรากำลังจะฝึกอ่านณตอนนี้ค่ะ หัวข้อก็คือ at the playground at the playground ที่สนามเด็กเล่น playground แปลว่าสนามเด็กเล่นนะคะ I am Kate. ฉันคือ Kate. I am at the playground. ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น Verb to be นะคะนักเรียนถ้าตามด้วย preposition แปลว่าอยู่ค่ะ แต่ I am Kate แปลว่าฉันคือ หรือฉันเป็น ตามด้วยชื่อคนหรืออาชีพนะคะ ซึ่งดูดีนะ verb to be ตามด้วยสถานที่จะแปลว่าอยู่นะคะ ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น I have a brother. ฉันมีน้องหนึ่งคน His name is Nick. ชื่อของเขาคือ Nick. He is shorter than me. ถ้านักเรียนเห็น verb to be นะคะ ตามด้วย er แล้วก็ตามด้วย than จะแปลว่ามากกว่า จะเป็นการเปรียบเทียบค่ะ ส่วนจะเปรียบเทียบเรื่องอะไรให้นักเรียนดูคำคุณศัพท์ตรงนี้ คำศัพท์ตรงนี้แปลว่าสั้น เพราะฉะนั้นเติม er เข้าไปคือสั้นกว่า ประโยคนี้ก็จะแปลว่าเขาเนี่ยเตี้ยกว่าฉัน Nick เป็นชื่อผู้ชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราใช้สรรพนามประโยคต่อไปใช้คำว่า he แทน He enjoys riding a bike. เขามีความสุขกับการขี่จักรยาน ถ้าเรามีความสุขสนุกกับการทำอะไรสักอย่างนะคะ ให้เรียนใช้คำว่า enjoy เขาเนี่ยมีความสุขกับการปั่นจักรยาน But I enjoy play in the sand pit. แต่ฉันมีความสุขในการเล่นที่หลุมทราย sand pit แปลว่าหลุมทรายนะคะ ซึ่ง I ในที่นี้ก็คือใครเอ่ย ก็คือ Kate นั่นเอง It is more fun. It is more fun. มันสนุกมากกว่า I can make lots of things such as sand castles and I can write on the sand too. เคทก็เลยอธิบายต่อว่า ฉันสามารถทำหลายสิ่งมาก ๆ นะคะนักเรียน A lot of คือมากมายเยอะแยะ Such as such as แปลว่าเช่น sand castles sand castle คือปราสาททราย And I can write on the sand too. และฉันสามารถเขียนบนทรายด้วยเหมือนกัน I have a sister. ฉันมีน้องหนึ่งคน Her name is Carol. ชื่อของเขาคือ Carol. She is younger than me. เจอคำว่า is younger than แปลว่า กว่าใช่ไหมคะ young แปลว่าเด็กกว่าอ่อนกว่า เพราะฉะนั้น is younger than ก็คืออ่อนกว่า เขาเนี่ยอายุน้อยกว่าฉันหรืออ่อนกว่าฉัน She likes to play on the swing. เธอชอบเล่นบนสวิงก็คือชิงช้านั่นเอง It is fun too. มันก็สนุกเหมือนกัน I have two best friends, Lisa and Alex. ฉันมีเพื่อนกี่คนเอ่ยสองคนที่ดีที่สุด best friend best friend แปลว่าเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่ดีที่สุดก็ได้นะคะ คือเพื่อนที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ด้วยนะคะ Two best friends ก็คือเพื่อนสนิทสองคน ชื่อลิซ่ากับอเล็กซ์ I am younger than them. ฉันเนี่ย younger than ก็คือฉันอ่อนกว่าพวกเขา ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าในธรรมเนียมฝรั่งหรือคนที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะไม่เรียกคนอื่นว่าพี่น้องป้าน้าอา คนที่เป็นพี่น้องเขาจะต้องเกิดที่ท้องแม่เดียวกันเท่านั้น ส่วนคนอื่นจะอายุน้อยอายุมากกว่า คือเป็นเพื่อนกันหมดค่ะ จะเรียกชื่อนะคะ ไม่เรียกพี่ A พี่ B อะไรนี้ไม่ They like going up and down on the seesaw.
พวกเขาเนี่ยชอบ going up and down ก็คือ going up ก็คือขึ้นนะ down ก็คือลง On the seesaw seesaw ก็คือกระดานหกนะคะ ก็คือพวกเขาอ่ะชอบเล่นกระดานหก Let's go play on the seesaw with them. Let's go ก็คือไปกันเถอะ ไปทำอะไรล่ะ Play เล่น on the seesaw บนกระดานหกกับพวกเขา เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนอ่านช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ I am Kate. I am at the playground. I have a brother. His name is Nick. He is shorter than me. He enjoys riding a bike. But I enjoy playing in the sandpit. It is more fun. I can make lots of things, such as sand castles, and I can ride on the sand too. I have a sister. Her name is Carol. She is younger than me. She likes to play on the swing. It is fun too. I have two best friends, Lisa and Alex. I am younger than them. They like going up and down on the seesaw. Let's go play on the seesaw with them. ในวิดีโอนี้คุณครูก็ได้พานักเรียนฝึกฟังแล้วก็ฝึกอ่านเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ That's all for today, guys. I will see you in the next video. Keep practicing and learning English. Bye bye.